แล้วก็คู่สุดท้ายครับไปที่สโลวาเกียกับไอร์แลนด์เหนือครับเตะในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับสโลวาเกียเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังเบียดนะแย่งแชมป์กลุ่มกับทางด้านของเยอรมนีอยู่นะฮะส่วนไอร์แลนด์เหนือเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นเล็กๆถ้าเกมนี้ชนะได้อาจจะลุ้นที่สองได้นะฮะแต้มก็จะเท่ากับสโลวาเกียเนี่ยแหละที่เก้าคะแนนนะครับโดยสโลวาเกียเนี่ยในบ้านชนะหมดเลยนะครับชนะเยอรมัน สองศูนย์ ชนะลักเซมเบิร์ก สองศูนย์ นะครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเกมเยือนเนี่ยบุกไปแพ้ไอร์แลนด์เหนือมานะฮะศูนย์ประตูต่อสองซึ่งนัดสุดท้ายเนี่ยนะครับทางด้านของสโลวาเกียต้องไปเจอเยอรมนีด้วยนะครับ ดังนั้นเกมในวันนี้ถ้าพวกเขาชนะนะครับก็อย่างน้อยน่าจะได้การันตีที่สองอ่ะนะครับผมหรือว่าเสมอไว้ก่อนนะครับเสมอเนี่ยก็อาจจะยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าชนะได้เนี่ยก็จะตัดไอร์แลนด์เหนือทิ้งทันทีนะครับนัดล่าสุดสโลวาเกียก็คือชนะลักเซมเบิร์ก สองศูนย์ นะฮะส่วนไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเยอรมันไปนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับวันนี้ครับในเรื่องของสภาพความพร้อมทางด้านของเจ้าบ้านครับสโลวาเกียเนี่ยจะได้ตัวสตานิสลาฟโลบอตกาครับมิดฟิลด์ตัวเก่งกลับมาสู่ทีมด้วยนะฮะหลังจากหายอาการบาดเจ็บแล้วก็ตัวที่เจ็บเนี่ยเหลือแค่โทมัสลุสลอฟนะครับกองหน้าของเฮลัสเวโรนาเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งหมดครับแนวรับก็จะมีมิลานสคีเนียครับปราการหลังมากประสบการณ์สวมปลอกแขนกัปตันทีมนะครับแล้วก็ตัวรุกเนี่ยจะมีเดวิดสเตริกนะครับซึ่งก็ถือว่าฟอร์มดีนะในนามทีมชาตินะครับผม แล้วก็จะมีพวกโลบอตกาดูดาเบรูนะครับตรงกลางสนามครับส่วนทางทีมเยือนครับทีมเยือนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งไปด้วยนะอย่างเพียชชาวนะครับก็ต้องพักรักษาตัวไปนะครับโดยในส่วนของตัวรุกหลักๆนะครับก็จะมีทางด้านของมาเชล มีลูอิสมีเดเวนนี่แล้วก็มีรีดนะครับเป็นหน้าเป้า ซึ่งโจทย์ของคู่นี้เนี่ยเป็นสโลวาเกียเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นบังคับชนะจากฟอร์มในบ้านของสโลวาเกียผมว่าเล่นดีนะครับแล้วก็มีความจี๊ดจ๊าดในเรื่องของตัวรุกพอสมควรครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านน่าจะเอาคืนไอร์แลนด์เหนือได้แล้วก็พวกเขาน่าจะการันตีอย่างน้อยที่สองของกลุ่มนะครับหลังจากจบเกมนี้ได้นะครับก็ไปว่ากันในนัดสุดท้ายที่จะเยือนเยอรมันครับคู่นี้ขอเชียร์เจ้าบ้านครับว่าจะทุบชนะไปได้เชียร์ไปที่สโลวาเกียครับนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันครับยังไงก็ลองนำไปพิจารณาเพิ่มเติมไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้ happy มีความสุขเจอใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ